ในเมื่อเวลาจะตายจริงๆ เวลานั้น ทุกขเวทนาจะไม่มีแก่เรา จิตเราจะพอใจในเทวดา นางฟ้า พรหม หรือพระ ในเมื่อเวลาตายลงไปก็ไปเป็นพรหม ถือว่าจิตเป็นฌาน สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่า ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ในหัวข้อ ตายแล้วเราจะไปไหน ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่ยกตัวอย่างหลายคนที่ตายไปแล้ว เมื่อต้องการอยากจะทราบว่าเวลานี้เขาไปไหน ก็เชิญเขามา เมื่อเชิญเขามาแล้วก็ถามว่า คุณไปอยู่ที่ไหน เขาบอกอยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ ก็ถามว่าก่อนจะตายทำอะไรไว้จึงไปสวรรค์ได้ ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบบูชาพระ เมื่อถึงเวลา บูชาพระบ้าง บางคนชอบปลุกพระ ปลุกพระคืออาราธนาบารมีพระ เอาพระที่คอนี่ พอตื่นขึ้นเช้า เอามือสองมือประกบกัน พระไว้ข้างใน แล้วตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโต เสร็จ หลังจากนั้นก็นึกถึงบารมี พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ขอให้เป็นที่พึ่ง ทำอย่างนี้ทุกวัน ตายแล้วไปสวรรค์ เมื่อไม่นานมานี้ ไม่เกิน 20 วันก่อนนี้ ก็มีคนคนหนึ่งไปหาที่วัด ไปถามว่า คุณพ่อตายแล้วไปอยู่ไหนครับ ความจริงหลวงปู่ก็ไม่ได้บอกท่านผู้นั้น เพราะว่าถ้าขืนบอกก็ขี้เกียจ แต่ก็อยากจะรู้ ในเมื่อเขาบอกชื่อก็นึกถึงแกก็มายืนอยู่ข้างหน้า ถามว่า เวลานี้คุณไปอยู่ที่ไหน เขาตอบว่า เวลานี้ผมไปอยู่ชั้นยามาครับ ถามว่า อยู่ชั้นยามา ปกติคุณทำอะไรจึงไปอยู่ชั้นยามาได้ เขาบอกว่า ปกติผมทำสมาธิ ก็ถามว่าสมาธิคุณทำเวลาไหน เขาตอบว่า เวลาตอนเช้ากับตอนค่ำครับ ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมา ก็ผมห้อยสร้อย มีพระอยู่ที่สร้อย หยิบพระมาพนมมือ อาราธนาบารมีพระ คือที่เขาเรียกว่า ปลุกพระ หรืออาราธนาบารมีพระก็ได้ ตอนค่ำก็เกรงอันตรายก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ถึงสองเวลา ทั้งตอนเช้าและตอนค่ำก็เป็นสมาธิ ไอ้สมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งขัดสมาธิเฉยๆ จะทำแบบไหนก็ได้ นั่งแบบไหนก็ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านของเรา ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ จิตนึกถึงพระธรรม เป็นธรรมานุสติ จิตนึกถึงพระสงฆ์ เป็นสังฆานุสติ นั่นเขาอยู่ชั้นยามาได้ แต่พอลูกชายถามว่าเวลานี้พ่อผมอยู่ไหน ก็บอกว่าถ้าคุณอยากรู้ก็ไปฝึกกรรมฐานก็แล้วกัน จะให้บอกคุณนะไม่บอกไม่เกิดประโยชน์ เพราะการบอกคุณ คุณก็ไม่หายสงสัย คุณก็ถามเรื่อยไป และก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ ถ้าคุณอยากรู้ คุณไปฝึกกรรมฐานกับเขาในวิหาร ไม่เกิน3 วัน คุณก็พบคุณพ่อได้ และในที่สุด ท่านผู้นั้นก็ตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นไปฝึกกรรมฐาน เพียงแค่วันแรกก็สามารถนั่งคุยกับพ่อได้ ถ้าทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าเราจะมีบาปอยู่ ถ้าเราทำทุกวัน จิตเป็นกุศลทุกวัน เวลาก่อนจะตาย บาปจะเข้าสิงใจไม่ได้ มันจะมีแต่บุญ ถ้ามีบุญอ่อนๆ อย่างนี้แล้วเกิดบนสวรรค์ได้ คนที่เกิดบนสวรรค์ถือว่ามีบุญอย่างอ่อน ทีนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้จนกระทั่งมีจิตมั่นคง เมื่อถึงเวลาต้องทำ ถึงเวลาต้องทำ ถ้าไม่ทำมีความรำคาญและไม่สบายใจ เวลาทำจิตก็หยุดจากนิวรณ์จริงๆ ไอ้คำว่านิวรณ์ก็หมายความว่ากิเลสหยาบ ที่ทำให้ปัญญาถอยหลัง มีกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ ความไม่พอใจ ความง่วง ความฟุ้งซ่านเกินไป ความสงสัย เฉพาะเวลาที่เราอาราธนาพระไม่มีในจิตของเราทั้งห้าอย่าง จิตจับอยู่ที่ภาพของพระ และจิตจับอยู่ที่คำภาวนา อย่างนี้ถือว่าจิตว่างจากนิวรณ์ จิตเป็นฌาน เมื่อจิตทรงฌานอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสัก2 ถึง 3 นาทีก็ตาม ก็ถือว่าใช้ได้ ในเมื่อเวลาจะตายจริงๆ นิวรณ์จะไม่กวนใจ ภาพที่จะปรากฏเบื้องหน้า ก็มีเทวดา มีพรหม มีนางฟ้า มีพระ เป็นต้น จะปรากฏในเบื้องหน้า เวลานั้นทุกขเวทนาจะไม่มีแก่เรา จิตเราจะพอใจในเทวดา นางฟ้า พรหม หรือพระ ในเมื่อเวลาตายลงไป ก็ไปเป็นพรหม ถือว่าจิตเป็นฌาน กล่าวโดยสรุป ตายแล้วเราจะไปไหน ขึ้นอยู่กับการกำหนดจิตก่อนตาย ซึ่งจะสัมฤทธิ์ผลได้ จิตต้องปราศจากนิวรณ์ทั้งห้า ซึ่งต้องผ่านการฝึกกรรมฐาน จนกระทั่งมีจิตที่มั่นคง ถือว่าจิตเป็นฌาน เรื่องเล่าชาวพุทธ เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เรื่องตายแล้วเราจะไปไหน ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือแสดงความคิดเห็นใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง